เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นโซนที่บอกว่าเป็นลิฟต์ตรงนี้ไม่ใช้แอร์ แอร์น้อย
ค่ะ
อันนี้อันนี้ข้างหน้านี่เป็นบอร์ดอะไรครับหุ้นหุ้นกฟผครับ
อันนี้เป็นบอร์ดแสดงการใช้พลังงานของอาคารหลังนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ
อืม
ก็แสดงให้เห็นตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นยี่สิบ มีการใช้แสดงให้เห็นการใช้พลังงานต่อเดือน
ครับ
การใช้พลังงานสะสม แล้วก็การใช้พลังงาน ต่อคนต่อเดือนด้วย
ต่อคน
ค่ะ
อ๋อ
ก็สำหรับผู้ปฏิบัติงานจะได้มาดูว่าตัวเองอยู่ชั้นอะไร ตอนนี้เราใช้พลังงานมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ไฟตรงไหนที่ไม่จำเป็นไม่ต้องก็ไม่ต้องเปิดเป็นต้นนะคะ
ขอดูไอ้ยนี่เป็นจัดอันดับด้วยใช่ไหมใช่ไหม
นี่
จัดอันดับ
ใช่ไหมครับ
อ๋ออันดับเหรอตอนแรกดูงงอยู่อะไรเอออันดับนี่
อ่ะ
อ๋อ
แล้วนี่เขาคือแข่งแข่งกันจริงจังไหมครับหรือว่า
ก็พนักงานก็สนใจนะคะ เห็นมายืนดูกันเหมือนกัน ก็พยายามที่จะ ทุกๆท่านก็อยากจะ เป็นลำดับต้นๆของการใช้พลังงานเหมือนกัน
อ๋อ
การมี บอร์ดแสดงการใช้พลังงานก็คิดว่าเป็นนโยบายที่ดี
ครับ
ครับ
เป็นแรงจูงใจให้พนักงานช่วยกันได้รู้ว่าเออเราใช้พลังงานมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะโคมไฟไม่จำเป็นเราเปิดทิ้งไว้หรือเปล่าคอมพิวเตอร์เราไม่ได้ใช้เราเปิดทิ้งไว้หรือเปล่าเป็นต้นนะคะ
ครับ อืม
แล้วถ้าได้ที่สุดท้ายนี่โดนทำโทษไหมครับ
โดนดิ
ต้องออกมาเต้นไก่ย่างหน้าตึก
ไม่เขาหักเงินเดือนเลย
ใช่เหรอ
อ๋อห่างจากหน้าซองเหรอ
หนักแต่เข้าเขาไล่ออก
เฮ้ย
เอ้า
จริงป่ะเนี่ย
จริง
ชุจริงเหรอครับ
เดี๋ยวต้องลองดูซิว่ามีคนมาเต้นไก่ย่างอะไรแบบนี้ไหม
เดี๋ยวผมจะคอยดูอันนี้คือเป็นประจำเดือนแล้วก็ประดุกสรุปตอนถ่ายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต้องแม่ไปดูก่อน
สิ้นเดือนนะมาดูหน้าตึกเต้นไก่ย่าง
ไม่
มาทั้งชั้น
มา มาทั้งชั้นครับ
เดี๋ยวจะชวนขึ้นไปดูทางเชื่อม
ครับ
ดีครับดีครับ
ไหมคะ ค่ะ
ไอ้ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ที่ใช้ได้ไหมครับ
ไปครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหมครับแบ่งอ๋อแบ่งชั้นคู่ชั้นขี้ด้วย
ไปได้เลยค่ะ ค่ะ
เราไปชั้นไหนครับ
เราไปเออชั้นสองนี่ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าชั้นสองเนี่ยจะมีทางเชื่อมไปยังอาคารทร้อยหนึ่งด้วย
กด ครับผม
ค่ะ
ครับผม
รีบกดเนาะ ครับ อ๋อนี่ไง ทางเชื่อม
สวยนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ผมเห็นทั่วเลยนะ
ตรงนี้
ใช่
ใช่ต้นไม้ก็สวยมากเลย
จริงไม่ต้องให้ไฟส่องสว่างด้วยเพราะว่ามองจากข้างๆมีกระจก
ค่ะ
เข้ามาได้ โอเคครับ
อืม
ชอบไหมคะทางเชื่อม
ชอบมากครับ
ใช่ครับ
สวยดีนะคะดูทันสมัยดีนะ
ใช่เลยครับ
ก็ทางเชื่อมนี้ก็เชื่อมต่อระหว่างอาคารทร้อยสองมายังอาคารทร้อยหนึ่ง
อันไหนอันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อย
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 สอง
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 แล้ว
ตึกใหม่
อันนี้ร้อยหนึ่งนะครับ
ก็อันนี้ร้อยหนึ่งแล้วก็จากร้อยหนึ่งไปทร้อยเราก็มีทางเชื่อมเหมือนกัน
อ๋อไปอีกอันหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติงานกฟผจะเดินเชื่อมได้ทั้งสามตึกนะคะ
ครับผม
อืม
เวลาที่แดดร้อนฝนตกก็จะ
อ๋อ
ใช้ทางเชื่อมได้
สะดวกมีความสะดวกเสมือนเป็นอาคารหลังเดียวกันเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตรงนี้ก็เป็น
อ๋อครับ
surrounding ที่ดีนะคะมองลงไปจะเห็น landscape สวยงาม
อ่า
ครับ
ระหว่างมาประชุมที่ตึกทร้อยสองก็เดินมาก็ relax คลายเครียดไปด้วย
อื
เอ่อเมื่อสักครู่พี่ลืมเล่าให้ฟังถึงอาคารทร้อยสองว่า
ม
ครับ
จุดเด่นเลยเนี่ยในการที่เราได้รับรางวัลก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกัน
ครับผม
เรื่องแรกคือเรื่องที่เรานำโซลาร์เซลล์มาประกอบมามาเป็นส่วนเอ่อ
โซลาร์เซลล์ อ๋อพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับประกอบยังไงครับ
ประกอบกับผนัง curtain wall ของอาคารทางด้านทิศตะวันออกซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของอาคารนะคะคือถ้า ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่า ผนังกระจกอันนั้นเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ
อ้าว เอามันไม่ใช่กระจกเหรอครับ
อ๋อ
เฮ้ยทำเล่น
เฮ้ย
ผมมองเข้าใจ คือผมได้ยินว่ามีโซลาร์เซลล์อยู่มาตลอดแต่ผม
ค่ะ
ไม่เคยรู้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อจะอยู่ทางผนังด้านหน้าอาคาร
ครับผม
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราเป็น อาคารตัวอย่างที่ได้นำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้กับอาคารนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการนำระบบกักเก็บความเย็นโดยใช้สาร
ครับ
ซี เอช เอส เนี่ยค่ะเข้ามาใช้ก็เป็นอาคารแรกในประเทศไทยเหมือนกันคือก็ ทำความเย็นในช่วงกลางคืนแล้วก็นำมาใช้ในเวลากลางวันสองจุดนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆเป็นหัวข้อหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากคนภายนอกมากมายนะคะแล้วก็
อืม
ครับผม
ครับ
ทำให้มีคนเข้ามาขอดูงานกัน ก็เป็นสิ่งที่กฟผน่าจะภาคภูมิใจได้แล้วก็น้องๆจะได้รู้ด้วยจะได้ ช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้ว
เอาไปโม้ถูก
อืมใช่ใช่
ก็เล่าให้เพื่อนฟัง
หน้านี่ผมชอบ
ครับ
เอาไป
เลยโม้ให้
ค่ะ
ชอบโม
เพื่อนฟัง
อ่า
ทีนี้ก็พูดถึงทางเชื่อมนี้ก็เป็นที่ชื่นชมนะคะของ
นี่เลยครับ
ครับ
ผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
ทางเชื่อมนี้ก็เป็นฝีมือออกแบบของคุณกฤติพงษ์หลินสุดสถาปนิกของอก
อืม
อ๋อก็คือ
ค่ะ
ครับผม
ของเราเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เราทำเองค่ะ
ครับอืม
ค่ะกฟผก็น่าภูมิใจว่าทุกอย่างที่เราทำเราก็ใช้บุคลากรของเราเอง
นี่
ดีเลยครับได้เห็นชัดเนาะอย่างพอหนึ่งศูนย์สองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่เห็นว่าเราคิดคิดจริงๆนะเพื่อ
ค่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ทั้งการตั้งแต่การออกแบบจนกระทั่งสร้างเสร็จเลือกเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในตึกด้วย
อืมจริงๆไม่ได้คิดมาเพื่อหวังรางวงรางวัลไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่บังเอิญมาได้ไง
ไม่ใช่ พูดจะวูได้เฉยเลย
ก็มันดีอะ
เออ
เห็นเห็นบอกว่าบุคลากรสร้างตึกใช่ไหมฮะ ผมปลูกภูด่างอยู่หน้าตึกเราอะ
ครับ
ภูมิใจเหมือนกันภูด่าง
เออ เออ
ภูด่างความจริงแล้วภูด่างก็เป็นต้นไม้ที่ดูดก๊าซพิษด้วยนะคะ
นี่ครับ
นี่ไง
ก็แสดงให้เห็นว่ามีวิสัยทัศน์
ผมฮะ ผมฮะ
นะครับ
ผมเขามีวิมองปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้มองแค่นี้เล็กน้อย
เหรอครับ ตามสบายนั่นแหละครับผมว่า ก็ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปประชาสัมพันธ์ต่อเรื่องของทอหนึ่งศูนย์สอง จะได้มีแนวคิดเรื่องการรับพลังงานกันด้วยแม้ตึกบางตึกเนี่ยเทคโนโลยียังไม่เท่านี้แต่คนเราเนี่ยผู้ปฏิบัติงานเนี่ย
อ่า
ก็ใช้ได้เอาหลักคิดเหล่านี้ไปใช้ได้ใช่ไหมครับในการอนุรักษ์พลังงาน
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะนำไปต่อยอดโดยการปรับปรุงบ้านของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็ ทุกคนต้องช่วยกันในภาพรวมนี้ก็จะเกิดผลดีกับประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ที่ไหนไกล
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะที่เต็มใจจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้
โอ้
ครับ
จริงๆผมต้อง
โอ้ยผมต้องขอบคุณ
ยินดี
ขอบคุณ
มากกว่า
ครับ
พี่มากกว่า
ต้อง
ครับผม
ครับถ้า
ใช่ครับ
อุตส่าห์สละ
ค่ะ
ไง
เวลามาบอกเรานะ
ถ้าผมไม่หลงนี่ ไม่ได้เจอกัน
ไม่ไม่รู้เรื่องแบบนี้
ต้องขอบคุณละ
ต้องขอบคุณ
ยินดีค่ะ
มากๆอีกทีนะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
ผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
นี่
พี่ก็ไปทำงานต่อผมก็จะกลับไปทำงานต่อ
ผมจะไปพรวนดินที่ภูด่าง
เออเออไปดูไปดูแล
ทีนี้เอาไส้เดือนไปลง
เอาเสื้อไปลงผู้ด่างปลูกไว้น้ำไหม
อืม
ฮะ
เอาไส้เดือนลงไปในน้ำ
ลงไปในดิน
แต่ผู้ดังอยู่เนี่ย
เพราะว่าไส้เดือนพรวนดิน
อ๋อผมว่างั้นผมขอตัวดีกว่าครับ
พรวนดิน แล้ว
ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องไปส่งฝ่ายพยาบาลก่อน
เอาเอาดินลงไปในน้ำอีกทีอ่ะ
ได้ค่ะ
หรือว่า
ไม่ไม่ไม่พรวนดินเลย
เอา
ไส้เดือนนี่ลงไปคลุกในดินปุ๊บเนี่ยดินมันจะ สลับหน้าดินเก่าออกมาดินใหม่
ดินออกแล้วไส้เดือน
แต่ผู้ดังปลูกในน้ำนะ
ในน้ำไงแล้วเอาดินลงไปในน้ำหรือว่าเอาไส้เดือนอยู่ในดิน
เออ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราปลูกผักต้นพริกต่อเลยผักตบ
ต้นพริก
ผักตบชวา
สูงขึ้นมาบนต้นกูด่าง
ผมว่าผมไม่ค่อยเพี้ยนแล้วแหละคนนี้แหละเพี้ยน
ยังไงวะ เอาดินลงมาในน้ำหรือว่าเอาน้ำลงไปในดินด่างโตพริกโต
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสิ่งก่อสร้างที่สวยงามอย่างเงี้ยไม่ได้สวยงามแค่รูปร่างภายนอกของมัน
อืม
ทั้งประหยัดและก็มีประโยชน์ใช้สอยด้วยแหม่สุดยอดการออกแบบของมนุษย์จริงๆเลย
ช่างงามงดหยดย้อยชม้อยแจ่ม
ยิ่งใหญ่
ดังแรกแย้มสาวน้อยวัยขบเหาะ
อลังการ
แจ่มจันเอ๋ยนวลน้องเจ้า สวยจริงเชียว
อภิมหา
โอ้นวลน้องจะเหนียมอายไปทำไม
มโหฬาร
สวยเหลือเกินตึกกฟผของเรา
สุดยอด
ใบไม้ผิวไหวไปตามกระแสลม
หี
น่าชื่นชมแช่มช้อยชม้อยจิต
พี่ๆไม่ไปทำงานกันใช่ไหมครับ พี่จ๊อบ พี่จ๊อบครับไปทำงานกับผมไหม
เสียงหยดน้ำไหล
อ๋อ ค้างอ่ะ
ภูด่าง
ลง
เออภูด่างไป
ที่ตรงนี
งั้น เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
้
ปลูกนะตรงนี้นะ
ตามสบายแล้วทีนี้
ลงนะภูด่างนะ
ภูด่างน้อยค่อยๆโต
น้อยอะไรอะฮะ
ขึ้น
น้อย
ไปหมด
มา
ตลอดแจ่มจันน้อยแจ่มจันเนี่ย
แล้วสมองสมอง
สวยจริงหนาภูด่างเราให้ตายเถอะ แหม บรรยากาศช่างดี สนิกอะไร
ไหวปะเนี่ย ฮะเราอะไหวปะเนี่ย
อะไรอะคนกำลังอินเนี่ยดูดิเนี่ยโอ้โหย
ไหวปะเนี่ย
ไม่อยากไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมีสวนอยู่บนตึกสวนลอยฟ้า
ฮะ ไอ้ยะ
นี่ มีน้ำด้วยนี่ลงไปว่ายได้นะ
เอ้ย
เออจะหาว่าโม
อ้าวลงดิ
อ่ะไม่ลง
ทำไม
ลงมาได้กันละตื้นขนาดนี้พูดเล่น
อ้าว
เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อนะ ผู้ด่างไงผู้ด่าง
ฮะ
ผู้ด่าง
เอามาลงแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เอานี่ไง
ไม่ใช่
นี่อะไรดอกเข็ม
บ้าแล้ว
เคยกินเปล่าดอกเข็มอ่ะดูดดูดน้ำอ่ะหวานหวานอ่ะ
กินได้เหรอ เฮ้ย
ไอ้อะ
โห
กลางครับ
ครับผม
ปากกาไฮไลท์ที่ยืมพี่ไป อยู่ไหนครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ พี่จ๊อบ ปากกาไฮไลท์ที่พี่ยืมผมไปอีกทีนึงอะอยู่ไหนอะ
เอ้ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้พี่ทำอะไรอยู่อะ ก่อนที่จะส่งเอกสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากกาไฮไลท์ผมอะ
ไม่ไม่รู้แต่เมื่อกี้ก่อนที่พี่จะส่งเอกสารให้คังอะพี่พี่ทำอะไร
จะไปรู้พี่เหรอ
เฮ้ย
มาช่วยผมหาไฮไลท์ก่อนเลยเร็ว
ก่อนนะ
พวกพี่นี่ ค่อนข้างสมาธิสั้นนะครับ ทำอย่างลืมอย่างสนใจอย่างลืมอีกอย่าง มีผลต่องานนะคือน่าจะหากิจกรรมทำง่ายๆใกล้ๆตัวก็ได้อย่างชมรมต่างๆของการไฟฟ้าแล้วก็พอมีที่มันพัฒนาสมาธิได้อะ ที่พูดถึงอะ
ๆยิงปืนไม่เล่นแล้วนะไม่เอาแล้วนะอืม
และที่ผมกำลังจะบอกพี่เนี่ยก็คือยิงธนู
เฮ้ย
ผมรู้พี่ต้องสนใจ
ในกฟผเนี่ยนะ
มีด้วยเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ย
มีครับผมเคยเดินผ่านเย็นๆเนี่ยเห็นแวบๆยิงกันเหมือนในหนังในละครอ่ะ
เหรอ